เฮ้ย เป็นไรวะ
ขี้เกียจฟาร์ม Blox Fruits อ่ะ
ขี้เกียจฟาร์มกันเหรอ งั้นก็นี่เลย Deal X Store Shop มีทั้งกล่องสุ่มไก่ตัน ราคา 5 บาท การันตีความคุ้ม และมีกล่องสุ่ม 90 บาท การันตีครบทุกหมัด ผลตื่นระดับโลก 3 แบบสุ่ม และช่วงนี้มีโปรโมชั่นเปิดเทอม สามารถปรับ rate ทำให้ได้รหัสง่ายขึ้น ถ้าสนใจก็อย่าลองมาเติมกันด้วยนะจ๊ะ
ก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ซื้อเถอะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Dragon Piece จำลองการมีดราก้อนบอลในวันพีซเหรอ ไม่รู้สินะ เป็นเกมในวันพีซอีกแล้ว มีระบบฟาร์มเลเวลอะไรพวกนี้บาบาบาเนาะโอเค ไหนมาดูซิมีอะไรมั่งเลเวลตันที่ 1,200 มีผล bomb spin smoke ไฟ น้ำแข็ง ความมืดทราย แสง ลาวา หมี lumber อันนี้น่าจะอย่าง ใช่ไหมเอออย่าง แล้วก็โมจิแล้วก็ venom โอเค ประมาณนี้ไหนดูซิเริ่มมาแล้วมีมอน test damage อันนี้ Dark Blade game pass only โอเค เดี๋ยว game pass ราคาอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูซิ game pass ราคา 10 Robux แล้วก็ Nimbus Boat ฮะ Nimbus Boat ราคาอยู่ที่ 5 Robux โอเค ไหนดูซิซื้อ Combat ก่อนนะฮะ Thank for buying ตัวได้หมัดไปแล้ว เฮ้ย หมัดของนก นี่แหละหมัดนก หมัดนก เออ ไอ้เหี้ยหมัดของนกจักบอกหมัดนกเส้าหลินนะหมัดนกเส้าหลินเออ
What? What the fuck?
อันนี้ก็เดินไปตรงนี้ set spawn นะโอเค ไม่มีอะไรมากแล้วก็นี้อะไรเนี่ย boat game pass กับ boat spawner โอเค อันนี้เราจะไม่ยุ่งเราจะมาตรงนี้ เป็น quest level 0ให้เราคุยเสร็จแล้วรับไอ้นี่มา accept เสร็จแล้วก็ไปตบมันกันเฮ้ยตบมอน bandit มอน bandit อ่ะ bandit อ่ะ bandit มาอ่ะ มา ฮึบต่อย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 โอ้เวลเพิ่มมา12เย่ ทำไอ้ quest นี้150 quest มึงจะได้ตังค์อยู่ที่150,000แล้วมึงก็จะสุ่มผลได้1ผลเย่ เนี่ย up ไปที่ Defense 10ทำไมดูเลือดไม่เพิ่มเลยฮะ ขออีกสักนิดดิ ก็เพิ่มทีละ5โอเค happy up ดาบแล้วก็ผลแล้วกันเนาะประมาณนี้ แล้วก็ ให้มันคละคละกันหน่อย12อ่ะประมาณนี้เนาะ แล้วก็นั่งฟาร์มยาวๆไป
One hour later.
เฮ้ยเจอคนตัวตึง เย่กูแดก ผลเกลือแค่ไหนกูก็แดกกูเจอคนใจดี ไม่ใช่ใจดีนะใจดี ผลเกลือแค่ไหนกูก็จะแดก เรียบร้อยฮะอย่างน้อยก็มี skin ผลปีศาจนะแฮ่ skill นอกจากบินโอ้โหถ้าบินมึงตึงมากเลย
Helikopter, helikopter.
เฮ้ยถ้าบินมันตึงจังวะเดี๋ยวนะ <laughs> มี damage ไหมพี่ไม่มีเหรอ ไอ้เหี้ยท่าบินแม่งตึงมากเลย โอ้เฮ้ยโคตรดีโคตรดี เป็นผลปีศาจโคตรดีไอ้เหี้ย ไม่แน่ปาดไปทีเดียว ไอ้เหี้ยแม้จะเป็นผลโง่ๆแต่แม่งก็โก้นะทำ up stack อะ
1 hour later.
เอ้ยเดี๋ยวนะ เอาจริงนะเว้ย ตอนมันกระพือปีกอะ เดี๋ยว ใช่เลยเว้ยมือกูไม่เหมือนว่า <laughs> มือกูไม่เหมือนพัดลมอะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไก่กูกลายเป็นพัดลมแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยไก่กูไม่นะ ว้า เดี๋ยวเราลองไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อนไหนดูซิเกมนี้มีเกาะเท่าไหร่ ปึ๊บโอ้โห มีอยู่หลายเกาะอยู่นะดูสิ ว้าว1 2 3 4 5อันนี้นับเกาะแรกยังวะเอาใหม่สิ หน้านี้รวมๆจะได้5เกาะเนาะแล้วนี่ผลไรน้ำแข็ง กูอยากเป็นไก่น้ำแข็ง <laughs> กูอยากเป็นไก่น้ำแข็งอ่ะรวมๆแล้วจะมีประมาณ8เกาะกว่าๆอันนี้คือเห็นแบบจากมุมมองหมอกนะอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีอีก ไหนดูซิตอนนี้กูกลายเป็นไก่น้ำแข็งแล้วยืนบนน้ำได้แน่นอนนี่เห็นไหมโอ้ยโคตรตึง โคตรตึงเลยไหมนะไก่กูเดินบนน้ำได้ไม่ใช่ลอยบนน้ำนี่เดินบนน้ำโคตรตึงเลย ไหนดูซิ Q Z I shot ปิ้วเฮ้ยดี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  ไอ้สักอย่างปึ้ง โอ้ยดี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  แล้วก็อันไปอันเดอร์แมนสกิล เอา skill ก่อน เอ้ย skating จุบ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  skating ไอ skating บ้าเปล่า เว้ยแต่ว่ามันวิ่งเร็วขึ้นนะมันวิ่งเร็วขึ้นถือว่า happy ถือว่าดีถือว่าดีปึ้ง ทำให้ไก่กูวิ่งเร็วขึ้นแบบ 200% ปึ้ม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 แมนแมนแมน up stat ไปที่ เลือดแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวดูซิลองไปเกาะนี้ดูอ้าว skill หมดเร็วดีฮะ skill หมดเร็วดีฮะไหนลองไปเกาะนี้จะมีอะไรมั่งเอ่ย จะเอ๋ ฟึบแดนเข้าไปอีกเออเลือดเลือดนั่นมันผู้เฒ่าเต่า ว้าวผู้เฒ่าเต่าดีครับ เวล100เหรอ ปึ้ง อู้อู้ผู้เฒ่าเต่าต่อยกูแรงมากผู้เฒ่าเต่า เอ้ยเนี่ยผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่าโดนน้ำแข็งปาใส่ตาอ้าว นี่อะไรอันนี้ quest 100โอเค เฮ้ยผู้เฒ่าเต่าขอ shake hand หน่อย shake hand ออก shake hand shake hand อีกที shake hand แบบ shake hand แบบดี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  shake hand แบบ shake เออ shake hand shake hand ออก โอเคประมาณนี้เนาะเฮ้ยเฮ้ยดีดีดีเดี๋ยวกูอยากไปดูเกาะอื่นมั่งอ่ะอันนี้เกาะอันนี้น่าจะที่ฟาร์มต่อจากเวล50เนาะเออไหนอยากไปดูเกาะอื่น อันนี้เกาะอะไรเอ่ย แว้นไปแว้นไปไก่กูเร็วอยู่แล้วไก่กูแว้นไก่กูแว้นเออไก่กูแว้นไม่ถึงไอ้เหี้ย เพิบเพิบเพิบกระดึบกระดึบมากระดึบไหนดูซีเวลเท่าไหร่300โอเคตรงนี้เวล300เลยโอ้ย สวัสดีเพื่อนนายทำอะไรกันอยู่เหรอโอ้โอเคบูแมนไม่ใช่บูมาอันนี้บูแมนโอเค เดี๋ยวกูลองไปที่อื่นกันบ้างไปต่อไปต่อไปยาวไปยาวไป แหมแหมนั่นเกาะอะไรเกาะอะไรครับผมกูเดาว่าฟิซซี่ไม่สิฟิเซอร์ฟิเซอร์ใช่ไหมฟิเซอร์ ปึ๊บกระดึบกระดึบกระดึบไก่ ไก่จ๋ากระโดดได้ไหมไก่กระโดดบ่ได้ ไก่กระโดดบ่ได้นี่อันนี้เวลเท่าไหร่200แสดงว่านั้น101ไอ้ผู้เฒ่าเต่า101อันนี้200 250เลยน่าจะฟาร์ม101เลยเนาะโอ้นี่ไงฟิเซอร์จริงๆด้วยแฮ่ ไม่กูจะเรียกมันว่าพิซซ่าเว้ยฟิเซอร์อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่ง นี่แน่นี่แน่โดนเป็นไงอ้าวหาย อ้าวแตกเลยเหรอ แตกไม่ได้อะไรด้วยนะ แตกไม่ได้อะไรได้แต่ความดีใจที่เขาไม่เฮ้ไม่ใช่ โอ้เอ้ยเกาะเกมนี้ทำดีนะเกมนี้ทำดี เออไม่ค่อยได้เห็นนะแต่ เออเป็นเกมวันพีซแต่เอามอนของดราก้อนบอลมาเออน่าสนใจว่ะเออกูอยากเห็นแบบนี้มั่งอ่ะแต่เป็นของแบบ นารูโตะอะไรแบบเนี้ยแบบ <laughs> มอนเป็นนารูโตะอะไรพวกนี้แบบบอสนารูโตะบอสซาสึเกะบอสอะไรวะ มาดาระเออเนี่ยพวกตึงๆเนี่ยเออกูชอบเออก็โห map ถือว่าดี map ถือว่าดี ก็นั่นแหละฮะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน XD ขามุ้ยไปดับไก่อย่างเกเร